รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วิทยากรของเราจะพูดกันถึงเรื่องที่ว่าความจริงแล้วทัศนคติ เป็นเรื่องที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างโอกาสในการออกกำลังกายของเด็กๆในบ้าน ถ้าพ่อแม่มีความรู้สึกว่าทัศนคติต่อการเล่นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักไม่เป็นแก่นสารสาระอะไร โอกาสในการเล่นของเด็กก็จะน้อยลงด้วย วิทยากรของเราในวันนี้ ดร.เกษม นครเขต ผู้อำนวยการศูนย์กิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพของสสส จะพูดให้ฟังเรื่องทัศนคตินะคะ
เรื่องทัศนคติเริ่มเริ่มแรกที่ตอนเราเริ่มต้นรายการนั้นบอกไปแล้วว่าพ่อแม่เนี่ยมีความเข้าใจและมีทัศนคติว่าการเล่นเสียเวลาคำว่าเล่นของคนไทยเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายทางลบ ทำไมมัวเล่นอยู่ทำไมไม่เรียนหนังสือทำไมไม่อ่านหนังสือนั่นคือประเด็นเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ที่ความเข้าใจเรื่องคำว่าเล่นมันเป็นเป็นเรื่องเสียเวลาเนี่ยต้องแก้ตรงนี้กันก่อนแล้วจากนั้นก็ไปเติมให้เต็มในเรื่องของความรู้ความรู้ที่ว่าการเล่นแล้วมันได้อะไรบ้างอย่างที่เรียนไปแล้วนะถ้ารู้ว่าการเล่นมันพัฒนาสมองนะการเล่นไม่ใช่ทำให้โง่การเล่นมันทำให้เด็กฉลาดขึ้น เนี่ยถ้าถ้าพ่อแม่เรียนรู้ใหม่เรื่องนี้เนี่ยก็จะส่งเสริมให้อยากจะส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสได้เล่นนอกนั้นก็การเล่นที่ทำให้ฉลาดแล้วก็ให้รู้ด้วยว่าการเล่นนั้นทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีแข็งแรงเจริญเติบโตตามวัยอันควรเด็กไทยตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวอาจารย์เองก็ตัวเล็กนะถ้าเด็กญี่ปุ่นเด็กอะไรเมื่อก่อนก็ตัวเล็กนะไม่ใช่ตัวใหญ่แต่เดี๋ยวนี้เขาเล่นมีทั้งอาหารด้วยและการเล่นออกกำลังกายด้วยเด็กคนญี่ปุ่นยังตัวใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วก็นอกนั้นก็ในเรื่องของการมีเพื่อนอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นการเล่นเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เด็กจะเรียนรู้คนอื่นรู้นิสัยใจคอแล้วรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้ให้ภัยที่เราพูดกันมาตลอดเวลามันได้มาจากไหนมันได้มาจากการเล่นไม่สามารถสอนได้นะครับเรื่องนี้เด็กต้องเรียนรู้เองจากการเล่นนะครับ
สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ตระหนักรู้แล้วว่าทัศนคติแบบไหนที่จะเอื้อให้ลูกมีโอกาสในการเล่น ทัศนคติก็ยังไม่สำคัญเท่าที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ จะออกไปทำกิจกรรมการเล่นให้ลูกๆเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่มีความเชื่อในประสิทธิผลของการเล่นจริงๆ เพราะฉะนั้นนอกจากจะปรับตั้งทัศนคติที่อยู่ในความคิดแล้ว ก็จะปรับพฤติกรรม ให้ตัวเองมีส่วนร่วมในการเล่น เพื่อลูกจะได้มีนิสัยในการเล่นตามอย่างคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นตัวอย่างที่มีความสำคัญที่สุดของลูกค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง